คุณค่าของสมาธิโดยหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนคนหมู่มาก แม้สงบก็พบกายวิเวก ผู้ที่ไปอยู่ในป่าหรือผู้ที่ไปอยู่ใต้โคนต้นไม้ แต่ไม่มีความสงบ คุยกันบ้าง หรือมีอะไรก็หัวเราะเฮฮาไปตามเรื่องตามราว ถึงแม้จะอยู่ในป่าก็ไม่ได้กายวิเวก ถึงแม้จะอยู่ใต้โคนต้นไม้ก็ไม่ได้กายวิเวก แต่หากว่าอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ไม่มีเสียงอื้ออึงคะนึง ไม่มีการคุยหัวเราะเฮฮา อย่างนี้ถือว่าได้กายวิเวก ยกตัวอย่างเช่น พุทธบริษัทที่ได้มาฟังธรรมเทศนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ลัทธิวัน นครราชคฤห์ โดยมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นหัวหน้า ได้นำประชาชนมาเป็นจำนวนถึง 12,000 คน ซึ่งก็มากกว่าที่เรานั่งอยู่นี้ตั้งหลายสิบเท่า และท่านเหล่านั้นก็ได้กายวิเวก เมื่อมาถึงพระพุทธเจ้าแล้ว ถึงมีคนจำนวนมาก แต่ไม่มีการกระแอมไอ หรือไม่มีแม้กระทั่งการพูดจาเสสวน เพราะฉะนั้นแม้จะอยู่เป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสน ก็ถือว่าเป็นกายวิเวก ท่านเหล่านั้นตั้งอกตั้งใจฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็ได้จิตวิเวกในเวลาต่อมา